ยังยังอะไรอ่ะ
นี้ทำอาสน์สงฆ์ สมาร์ทบอร์ด มาวาง
เอาเลย เดี๋ยวก่อนเขาจะได้เคาะ
ที่ที่อันนี้อ่ะ
ได้ยัง
ยายไปด้วย
ตอนนี้อาจารย์ทาสีเอง
เป็นเป็นยูทูบเบอร์ในที่หลัง
บอกไว้ศาลาพระธรรมบอกไว้
อ๋อศาลาพระธรรม
เออ
ตอนนี้ขาวหมดแล้วครับ ตัวตัวตัวอาจารย์ <laughs> ชุดไหนวะ
สี
หน้าต่างจะปิด
สีทั้งเทิงแล้วก็ท่าสีทั้งราง เทิงกับท่าท่าอยู่ ท่าไว้น้ำเนี่ย เดี๋ยวเขาสิว่ามากว่าจะเฮ็ดงาน นี่ คุณมองมันอันนี้เดี๋ยวมันเบิดก่อนเออ เหลือบากหลายอย่าง
บางให้จัน
อ่า ซ้ำนี่นะ นี่เป็นอาสน์สงฆ์
เดี๋ยวเขาหาว่าว่ามึงดูอาจารย์จริงเอ้า
ไม่ให้บีบบีบยัง
มันบีบแน่นแล้ว
แน่นยัง
แน่นแล้ว ดูอาจารย์ทำงานอยู่
นี่ทำการยิงบานเกล็ด บานเกล็ดแบบ เอ่อใหญ่ ไม่ยิงฝา เดี๋ยวให้ลมมันผ่านเป็นบานเกล็ด ขนาดใหญ่เป็นแผ่นสังกะสี แบบนี้ ช่อง ยิงเต็มช่องนี้ ยกอาสงขึ้นมายี่สิบเซน เต็ม เป็นอาสง กันลมกัน ฝนลมฝน
ยกขึ้นไปให้ได้ขาเลยมัน
เหมือนห้องประชุมโรงเรียนมัธโรงเรียนสมัยก่อนเลย
เรา
ก็ไปเลย
ถ้าเสมอแผ่นบน
เอาได้เลยเอายิง ไอ้ตาตายิงไม่ได้นะ เดี๋ยวมันยิงไม่ได้
ย่าง
ไม่ใส่ขาเหรอ
ใส่แผ่นกบ
มันต้องกบกันนะตายิงก็ไม่ได้ต้องยิงตีนอย่างเดียว
อ๋อเออ
ตีนก็ยังยิงไม่ได้เลยวันยิง
ตีนตัวนั้น
อันยิงเลย